ครับผมสวัสดีครับผมคมเดชเปิดผุดนะครับบริษัทของเราชื่อบริษัทเชียงใหม่เมเกอร์นะครับมาจากเชียงใหม่เลยเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาครับโดยการรวมกลุ่มกันของ maker นะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับบริษัทเราเนี่ยจริงๆเริ่มมาจากกลุ่ม maker นะครับซึ่งเป็นมีความสัมพันธ์นะครับมันดีกับของ เนคเทค นะครับมีการทำชุด kit แล้วก็อุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับ KidBright กันอยู่แล้วนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับที่เราทำเกี่ยวกับ KidBright เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับเป็นหนังสือนะครับซึ่งเป็นตัว KidBright นะครับ เค บี ไอ ดี อี นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ในการเขียนนะครับผ่านตัวบล็อกนะครับ compatible กับตัว KidBright นะครับหรือว่าจะเป็นบอร์ดนะครับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับซึ่งสามารถเอาตัว เอ ไอ Model นะครับเข้ามารันได้แล้วก็ สามารถเอาตัวบอร์ดตัวนี้นะครับมาเชื่อมต่อกับตัว KidBright นะครับแล้วก็สามารถเป็นหุ่นนะครับที่รันได้นะครับ หลักๆเนี่ยทางบริษัทเราเนี่ยทำเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับแล้วก็หวังอยากให้ตัว เอ ไอ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Simulator หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับเข้าไปถึงนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับให้มากกว่านี้ครับ